จินน้ำส้มโชว์นะครับนางมาดามอยากเป็นนางเอกอยากเป็นนางเอกเหมือนเดิมแต่ได้เป็นตัวอิจฉาไหมก็ไม่ได้เป็นนะคะเพื่อนๆนะคะขอดื่มน้ำส้มนะคะยี่ห้อนี้ดีมาก confirm นะคะ เป็นกระเทียมที่มันเขาป่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือไม่ใช่ป่นทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมาดาม ไม่ชอบเจียวกระเทียมเพราะว่า มันลำบากเพื่อนๆกลิ่นเกินอะไรอีกนะคะเราก็ซื้อมาเลยนะคะเป็นกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้เนาะนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่มาดามจะรีวิวอันนี้นำเสนอเลยอันนี้เป็นแผ่นแบบว่าเวียดนามอ่ะเพื่อนๆเขาเรียกเป็นแผ่นแบบ เหมือนกินกับแหนมเนืองแต่เขาผสมแบบเม็ดงากุ้งแห้งกุ้งเฮิ่งนะคะวิธีการทำของเขาก็คือเขาบอกว่า ให้เราเนี่ยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดามชวนมาดูให้เราเนี่ยเอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะประมาณสัก20นาที20วินาทีนะคะเพื่อนๆมันก็ให้เขาเหลืองสวยเนาะมันก็จะได้ออกมาแต่อันนี้เดี๋ยวมาดามจะมาทำเป็นพิซซ่าเวียดนามนะคะซึ่งอันนี้มาดามคิดว่ามันเก๋เพราะมันเหมือนจะสุขภาพดีด้วยเพราะมันมีงาดงงาดำมีกุ้งหงกุ้งแห้งนะคะคิดถึงเขาเรียกไงข้าวเกรียบเพื่อนๆเคยทานข้าวเกรียบไหมข้าวเกรียบที่เขาจะต้องเอาไปย่างตอนเราเด็กๆอะที่มันขายที่มันมีกับ ครีมเคยยายครีมกับแม่ครีมเนี่ยนะคะชอบเขาทำไปขายนะอันนี้นะคะเขาเรียกข้าวเกรียบอะไรอะข้าวเกรียบที่เขาเอาไปย่างไฟตอนเด็กๆอะที่หนังกลางแปลงเขาชอบมีอุ้ยแก่ใช่หนังกลางแปลงเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวนี้คงไม่รู้จักหนังกลางแปลงแล้วเนาะโอ้ยอันนี้อร่อยนะมาดามคิดมันน่าจะอร่อยนะ มันน่าจะเก๋มันเก๋มันมีกงมีกุ้งมันมีงาดงงาดำอะไรอย่างเงี้ย feel เนี้ยเพื่อนๆดูสิว้ายตายแล้วนะคะจากเวียดนามด้วยนะคะ product อันนี้เนาะเรามาดูอันต่อไปเรามาดูอันต่อไปข้าว มาดามก็จะกินอยู่2ยี่ห้อนะคะอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะซันลีกับยี่ห้อนี้อันนี้ซื้อมาอันเล็กนะคะซื้อมาอันเล็กเพราะว่า อะไรนะคะเป็นไทยนะคะไทย wholemeal rice นะคะเป็นตาทองทองยี่ห้อนี้ก็ดีนะเพื่อนๆนะคะจากไต้หวันนะคะซึ่งมาดามคิดว่าข้าวอันนี้หุงแบบไม่ต้องใส่น้ำเยอะมาดามชอบกินข้าวหุงแบบว่าเป็นเรียงเม็ดนะคะแต่ไม่ชอบกินข้าวที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรนะคะเพื่อนๆ แฉะเกินไปนะอันนี้คือถือว่ายี่ห้อนี้ใช้ได้เลยซื้อถุงเล็กมาเพราะอะไรลดความอ้วนเพื่อนๆนะคะมีเยอะทานเยอะนะคะ <laughs> ตายแล้วอีมาดามอะไรเนี่ยอะไรของหล่อนนะคะเพื่อนๆบอกอีอะไรของหล่อนนะคะ โอเคโอเคอันต่อไปเป็นอะไรอันต่อไปเป็นอะไรถั่วงอกอันนี้ถั่วงอกคือสามีชอบทานเขาบอกว่าเพาะเองก็ได้มาดามทำไมมาดามไม่เพาะเองล่ะทำไม่เป็นเพื่อนๆมันรู้สึกว่างานมันเยอะมากนะคะก็คือซื้อมานะคะเพื่อนเอามาผัดให้สามีกินผัดกับไส้กรอก ผัดกับไส้กรอกที่ทำจากถั่วเหลืองอร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวมาดามโชว์เดี๋ยวมาดามจะโชว์นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันมาดามกำลังหาอยู่ว่า มาดามจะเจอไส้กรอกที่ซื้ออ้ายของตกของตก ของตกเก็บของตกโอเคเจอแล้วโอเคเจอแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกเป็นอันนี้เป็นไส้กรอกนะคะเพื่อนๆนะคะทำมาเป็นแบบว่าทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมเดี๋ยวมาดามดูก่อน มาดามส่องให้มาดามส่องให้ก่อนเขาบอกว่า ไหนนะหาไม่เจอ นี่ไงทำมาจากพวกมันฝรั่งนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มีเคอรี่ต่างๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นจากน้ำนะคะ มีน้ำด้วยมีอะไรด้วยเห็นไหม เป็น ออร์แกนิกทำมาจากผักนะคะคือไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะเห็นไหมอร่อยมากอันนี้มาดามชอบกิน อันนี้ยิ่งอร่อยกว่าเพื่อนๆอันนี้อร่อยมากยี่ห้อนี้อร่อยมากเป็นไส้กรอกสีขาวเหมือนไส้กรอกไก่เลย เหมือนเนื้อไก่เลยเพื่อนๆมาดาม confirm นะคะมาดาม confirm เลยเพราะว่าเหมือนไส้กรอกเลยเพื่อนๆถ้าใครชอบการไส้กรอกเนี่ยต้องกินนะยี่ห้อเนี้ยคือมาดามแบบว่า oh my god อีมาดามทำไมอีมาดามแบบว่า คือถ้าใครอยู่ลดความอ้วนเนี่ยคือต้องทานพวกเนี้ย ทานโปรตีนเพื่อนๆแต่อันนี้มันเป็นโปรตีนที่ไม่มีจากเนื้อสัตว์ ซึ่งมาดาม confirm ว่ามาดามชอบมากนะคะ อันนี้ confirm ค่ะนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราถึงไหนแล้วเราถึงอ่ะถึงนี้ถึงมะขาม มีมะขามซื้อมา2ถุงนะคะ เป็นมะขามชอบกินยี่ห้อนี้นะคะเขาคงบรรจุเขามาจากฮอลแลนด์นะสงสัยเขาซื้อมาเป็นปี๊บอะไรมาบรรจุที่ฮอลแลนด์เพื่อนๆซึ่งยี่ห้อนี้มันจะแบบว่า มันมีอีกยี่ห้อนึงที่มาดามชอบ มันจะมีเกลือแต่มันแข็งนะคะ แต่อันนี้มันนิ่มๆอร่อยดีนะคะ ชอบมากนะคะมะขามต้องทานเพื่อนๆแบบรสที่สุดนะคะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ซื้อมา2ห่อซื้อมา2ห่อเดี๋ยวชิมไม่ทานเลย ชิมให้ดูชิมให้ดูนี่ชิมนะคะเพื่อนๆ อร่อย อร่อยมากๆของอยู่ในปาก พูดได้ไหมพูดได้เนาะ confirm อันนี้ confirm ว่าอร่อยมากนะคะเพื่อนๆดีกว่าทานช็อกโกแลต ดีกว่าทานช็อกโกแลตเพื่อนๆนะคะถึงจะมีน้ำตาลเคลือบอะไรก็ไม่เท่าไหร่ เนาะ โอเค โอเค อะไรต่ออะไรต่อผมจะนำเสนอ อันนี้นะคะคือชีสต่างๆ อันนี้ก็คือเป็น ไม่มีเนื้อสัตว์เลยทำมาจากถั่วเหลืองทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เอาไว้ผัดกับถั่วงอกเป็นชีสเหมือนกันแต่เอาไว้ทอดเพื่อนผัดกับถั่วงอกให้สามีอร่อยมาก นะคะ อันนี้ก็เป็นพวก เวลาแกะกินแล้ว เป็นชีสต่างๆนะคะ นี่คือเป็นชีสต่างๆ อันนี้เป็นชีสใส่พริกทงพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมนะคะนี่เป็นชีสธรรมดา ซึ่งมาดามแกะกินแล้วนะคะ มาดามก็ชอบแบรนด์นี้ด้วยเรื่องของเรื่องนะคะ เสร็จเดี๋ยวเรามาชิมชีสให้ดูเลยมีชีสอยู่ 3 ชนิด ซึ่งอันนี้มันอยู่ในเขตบาเยิร์นนะคะเพื่อนๆลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ยี่ห้อนี้ นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ทำมาจากธรรมชาตินะคะ เห็นไหม คือลองไป search ดูว่ายี่ห้อนี้มันดีมากนะคะ ชีสยี่ห้อนี้ เดี๋ยวแกะกินเลย อันนี้ก็คือแกะทานแล้วกับสามีนะ ตอนมาดามไปบาเยิร์นมา มาดามไปมิวเชียนมาเรื่องของเรื่อง หามีดก่อน หามีดก่อนเดี๋ยวมันจะว่า มาดามไปมุนเชียนมาเพื่อนๆมาดามไปมุนเชียนมา อันนี้เป็นชีสสีขาว ชีสสีขาวเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดามแกะให้ดู มาดามชอบ อันนี้คือ นี่เป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ อร่อย หอม หอมละมุน ก็มีแครกเกอร์เนาะจิบกับไวน์ อร่อยมาก อีกอันนึง อีกอันนึง อันนี้ไปดูนะคะเพื่อนๆแบรนด์นี้นะคะ ลองไปดูนะคะ อยู่ในเขตบาเยิร์น เลิศมาก อันนี้ใส่พริกไทยเห็นไหมไอ้เขาใส่พริกไทยด้วย เก๋ไหม แกะให้ดู อุ้ย ปังมาก หอมพริกไทยมาก คือหอมพริกไทยเวอร์ๆเพื่อนๆ หอมพริกไทยมากๆนะคะแบรนด์นี้แบบเขาใช้ของดีอ่ะ ต้องยอมรับว่าเขตบาเยิร์นเป็นเขตคนรวยเพื่อนๆ คือบาเยิร์นคืออะไรอีมาดาม บาเยิร์นคือเขตมุนเชียนอะไรพวกนี้นะครับเพื่อน โอบามาเกา เทือกนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นเขตคนรวยนะคะผู้ชายคนจะรวยถ้าในเขตบาเยิร์นเนาะนะคะ อันนี้ก็คือเพราะเขามีพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นรถอะไร รถอะไร อันนี้เป็นรถธรรมดานะ รถธรรมดานะ เดี๋ยวมาดามแกะให้กิมชิม แกะให้ชิมก่อนนะคะ ตายแล้ว อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยที่สุด อันนี้อร่อยเวอร์ อร่อยปังๆเพื่อนๆ ไปดูนะคะ แบรนด์นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาเยอรมันต้องซื้อกลับบ้าน มาดาม confirm ค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ผักอันนี้อร่อยมากเพื่อนๆ จะเอาไปผัดก็ได้นะ ผัดเป็นทำเป็นแบบว่า เหมือนผัดผักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แต่น้ำมันจะเยอะ คือเราไม่ต้องใส่น้ำมากเลยนะคะ อันนี้หรือจะทำเป็นสลัดไก่ สลัดไก่กินกับผักอันนี้อร่อยมาก อกไก่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทำชวนทำสลัดไก่นะ เป๊ะที่สุดนะคะ อันนี้ตายแล้ว อันนี้จะนำเสนออะไร นำเสนออะไร เส้นหมี่ <laughs> เส้นหมี่ไวๆ เรื่องของเรื่องเส้นหมี่ไวๆ เดี๋ยวมาดามจะมาทำอะไร มาดามจะทำก๋วยเตี๋ยว ชอบกินมากใครชอบกินมากเด็กๆ เนาะ มาดามชอบกินมากเส้นหมี่ไวๆ ชอบกินเส้นเล็กกับเส้นหมี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำปลาตราทิพรสก็ซื้อขวดเล็กมาเพราะว่าเราบ้านเราอยู่ใกล้ตลาดเอเชียไม่อยากซื้อขวดใหญ่มาเพราะมันแบบว่า คือมันจะมีกลิ่นนะ ถ้าเราซื้อขวดใหญ่มาสังเกตของอะไรเพื่อนๆ ถ้าซื้อของใหญ่มามันจะมีกลิ่น อันนี้เป็นปลาร้าปลาร้าต้องมีปลาร้าพกเลยนะ มาดามก็ต้องกินน้ำปลาร้านะ มาดามไม่ใช่แบบว่าคนอีสานแต่มาดามชอบทานมาก ชอบอาหารอีสานสุดเวอร์ค่ะนะคะอีมาดาม acting over อีมาดาม acting over มีเพื่อนๆบอกนะคะ โอเค โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรเป็นหมูยอ เดี๋ยวมาจะทำหมูยอกินยำหมูยอไหมยำหมูยอเนาะเห็นไหมหมูยอนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ มีหนังกรุบกรุบมีหนังกรุบกรุบ ชอบที่สุด อันเนี้ยชอบที่สุด ตายแล้วจะหมดแล้วว่าจะหมดแล้วฮะอันนี้ก็ต้องซื้อผงนัวผงนัว ก็ต้องซื้อมาบ้างอะไรบ้าง ผงนงผงนัวเพื่อนๆใส่กระทำกับพงกับข้าวนะคะแคบหมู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 เป็นรสอะไรรสบาร์บีคิวหรือเปล่ารสดั้งเดิมรสดั้งเดิมเพื่อนรสดั้งเดิมก็ต้องทานนะ มาจากเดนมาร์กนะคะ อันนี้ อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ อร่อยที่สุดค่ะนะคะ โอเคโอเค มีอะไรอีกมีอะไรมีพริกพริกกินยี่ห้อนี้ กินยี่ห้อนี้ครับเพื่อนๆนะคะมาดามกินยี่ห้อนี้นะ เผ็ดมากเผ็ดเวอร์เผ็ดปังๆเผ็ดอลังการค่ะนะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยตกของตกไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ ขมิ้นใช่ไหมขมิ้นขมิ้นขมิ้นเอาไปใส่แบบว่าตำพริกแกงตำพริกแกงแบบแกงลงแกงเหลืองอาหารตรงอาหารใต้อะไรอย่างนี้นะมาดามชอบนะมาดามชอบนะมาดามชอบที่สุดนะ อันนี้อะไรอีก อันนี้อะไรอีกอ๋อตายแล้วกิมจิ กิมจิ กิมจิต้องเปิดถุง กิมจิต้องเปิดถุง เดี๋ยวมาดามจะเปิดถุงกิมจิ เดี๋ยวมาดูแบรนด์ก่อนมาดูตัวผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเห็นไหม อันนี้เป็นกิมจิ 150 กรัมนะคะ ยี่ห้อนี้บิงบิงโกนะคะ จาก Korea นะคะ จาก Korea นะคะเพื่อนๆนะคะ คือมาดามชอบกินมากกิมจิเนี่ยมันอร่อย เคยมีครั้งหนึ่งเพื่อนๆ คือมาดามไป work trip กับสามีนะคะ แล้วมาดามก็ตู้เย็นมาดามก็ดับเพื่อนๆ แล้วกลับมาบ้านเนี่ยอีถุงกิมจิถุงเนี้ย มันแตกมัน explode เพื่อนๆ ปั้งมัน explode แบบว่าในตู้เย็นเพื่อนๆตู้เย็นอะมีแต่กิมจิเพื่อนๆ แล้วกลับมาบ้านเปิดประตูแบบว่า work trip เหนื่อยๆเพื่อนๆเนาะไปไหนมานะอันนั้นไปอังกฤษมาเวลาไปอังกฤษมาไปลอนดอนมานั่งเครื่องมาเหนื่อยๆเพื่อนๆ เสร็จปุ๊บกลับมาเจอ สามีมาดามด่ามาดามแบบว่า3 วัน 3 คืนเพิ่งเหม็นแบบว่ากิมจิเพื่อนๆมันคล้ายๆปลาส้มทอดเพื่อนๆแล้วพอในตู้เย็นมันระเบิดปุ๊บมันเหม็นทั้งว่าบ้านเพื่อนๆมาดามนอนไม่ได้เพื่อนๆวันนี้ไม่อยากเมาไม่อยากเมามาดามต้องไปเช่าโรงแรมนอนอ่ะเพื่อนๆบ้ามากเลยมาดามแบบว่าต้องระวังเดี๋ยวมาดามจะแกะแล้วใส่ขวดโหลไว้อันนี้ยี่ห้อนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นอันดับ1 Made in Korea นะคะ อันนี้เป็นหัวไชเท้าอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันจะรสชาติยังไงเนาะแต่มาดามพี่ว่ามันอร่อยอ่ะมาดามชอบมาดามชอบที่สุดนะคะ แล้วอยากจะนำเสนอน้ำส้ม มาดามกินยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้คือต้องมีติดบ้านนะน้ำส้มเพื่อนๆต้องกินยี่ห้อนี้เท่านั้นยี่ห้ออื่นกินไม่ได้ ไม่ได้กระแดะเพื่อนๆนะคะ เป็นน้ำส้มแท้100%เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ และขวดก็เป็นรีไซเคิลด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาดามจะมาตำน้ำพริกโชว์เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า เมื่อกี้ไมโครเวฟไม่ใช่เตาอบดังแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะว่าในไมโครเวฟเนี่ยจะเป็นน้ำพริกมีปลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดามดื่มโชว์เดี๋ยวมาดามดื่มโชว์กิมจิต้องเปิดถุงเดี๋ยวมาดามจะเปิดถุงกิมจิเดี๋ยวมาดูแบรนด์ก่อนมาดูตัวผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเห็นไหม อันนี้เป็นกิมจิ150 กรัมนะคะ ยี่ห้อนี้บิงบิงโก้นะคะ จาก Korea นะคะจาก Korea นะคะเพื่อนๆนะคะ คือมาดามชอบกินมากกิมจิเนี่ยมันอร่อย เคยมีครั้งหนึ่งเพื่อนๆ คือมาดามไป work trip กับสามีนะคะ แล้วมาดามก็ตู้เย็นมาดามก็ดับเพื่อนๆ แล้วกลับมาบ้านเนี่ยอีถุงกิมจิถุงเนี้ย มันแตกมัน explode เพื่อนๆ ปั้งมัน explode แบบว่าในตู้เย็นเพื่อนๆตู้เย็นอะมีแต่กิมจิเพื่อนๆ แล้วกลับมาบ้านเปิดประตูแบบว่า work trip ไม่เหนื่อยเพื่อนๆเนาะไปไหนมานะอันนั้นไปอังกฤษมาเวลาไปอังกฤษมาไปลอนดอนมานั่งเครื่องมาเหนื่อยๆเพื่อนๆ เสร็จปุ๊บกลับมาเจอ สามีมาดามด่ามาดามแบบว่า3 วัน 3 คืนเพิ่งเหม็นแบบว่ากิมจิเพื่อนๆมันคล้ายๆปลาส้มทอดเพื่อนๆแล้วพอในตู้เย็นมันระเบิดปุ๊บมันเหม็นทั้งว่าบ้านเพื่อนๆมาดามนอนไม่ได้เพื่อนๆวันนี้ไม่อยากเมาไม่อยากเมามาดามต้องไปเช่าโรงแรมนอนอ่ะเพื่อนๆบ้ามากเลยมาดามแบบว่าต้องระวังเดี๋ยวมาดามจะแกะแล้วใส่ขวดโหลไว้อันนี้ยี่ห้อนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นอันดับ1 Made in Korea นะคะ อันนี้เป็นหัวไชเท้าอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันจะรสชาติยังไงเนาะแต่มาดามพี่ว่ามันอร่อยอ่ะมาดามชอบมาดามชอบที่สุดนะคะแล้วอยากจะนำเสนอน้ำส้ม มาดามกินยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้คือต้องมีติดบ้านนะน้ำส้มเพื่อนๆต้องกินยี่ห้อนี้เท่านั้นยี่ห้ออื่นกินไม่ได้ไม่ได้กระแดะเพื่อนๆนะคะเป็นน้ำส้มแท้ 100% เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะและขวดก็เป็นรีไซเคิลด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาดามจะมาตำน้ำพริกโชว์เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า เมื่อกี้ไมโครเวฟไม่ใช่เตาอบดังแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะว่าในไมโครเวฟเนี่ยจะเป็นน้ำพริกมีปลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะเดี๋ยวมาดามดื่มโชว์เดี๋ยวมาดามดื่มโชว์ โอเคได้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมาดามจิบน้ำส้มโชว์ก่อนจิบน้ำส้มโชว์นะครับนางมาดามอยากเป็นนางเอกอยากเป็นนางเอกเหมือนเดิมแต่ได้เป็นตัวอิจฉาไหมก็ไม่ได้เป็นนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอดื่มน้ำส้มนะคะยี่ห้อนี้ดีมาก confirm นะคะ เป๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมเลย เดี๋ยวมาชิมกิมจิยี่ห้อนี้เลยนะคะบิงบิงโก้ค่ะบิงมิงโงนะคะ ขอชิมให้ดูเลยนะคะชอบกินมากกิมจิเพื่อนๆ มาดามชอบมากทำแกงส้มอร่อยนะยี่ห้อกิมจินะ คะนี่นะคะ เห็นไหม เห็นไหมว่าเดี๋ยวมาดามชิมเลย นะคะใครใส่กิมจิเห็นไหมมาดามโชว์เลย มาดามทานนะคะ อร่อยมาก อร่อยที่สุดนะคะ อันนี้เป็นหัวไชเท้า เดี๋ยวให้ดู ยี่ห้อนี้เขาจะเป็นหัวไชเท้าเพื่อนๆ กิมจิหัวไชเท้านะ มาดามก็ทำไม่เป็นหรอก มาดามใช้มือจับเลยนะ มาดามทานเองไม่เป็นไรนะคะ เขาจะเป็นหัวไชเท้าหั่นมาอย่างนี้เลย อุ้ยหั่นมายาวมาก หั่นมายาวมาก มือเปื้อนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดามล้างเองนะคะ มาดามทานอยู่บ้านเนาะ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อืม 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 กรอบ อืม กรอบนะ อืม อร่อย อืม น้ำชอบอันนี้อ่ะ อืม อืม อันนี้อร่อย มันเปรี้ยวกว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าผักกาดขาวด้วยมั้ง อันนี้มันเป็นแบบว่า ให้ดูในถุง เห็นไหม เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นแบบตัวอย่างนี้เลย เออก็อร่อยนะ กินลดความอ้วนเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนผักดอง อร่อย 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 มันกินคนละ texture กินคนละรสชาตินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองชิมนี้ก่อน อืม อืม โอเค โอเค โอเคค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมมาดามแกะใส่ออกจากถุงแล้ว เห็นไหมมาดามแกะออกจากถุงแล้ว เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือถุงเล็กๆที่เป็นผักกาด อันนี้ก็เป็นในลักษณะที่เป็นแบบว่า เป็นหัวไชเท้านะ เห็นไหมต้องชิมน้ำกิมจิต้องชิมน้ำทำแกงส้มอร่อยนะเพื่อนๆอันนี้ นะคะ แล้วก็ปิดฝาอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวมันจะระเบิดไม่ใช่อะไร โอเค